สายบ้าพลังนะครับ อันนี้ก็ขนาด3 เมตร แล้วก็ขนาด2 เมตร 66เซน แล้วก็ขนาด2 เมตร 50เซน แล้วก็ขนาด2 เมตร 20เซนนะครับ สายบ้าพลัง จะเป็นแนวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะตามมาอีก2 เมตร 30เซนนะครับ เราดูผลงานต่อไปนะครับ ว่าผมจะเอาทรงไหน ผมจะเอาปีกแบบไหน